สวัสดีค่ะมิรินวันนี้กำลังจะไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วทำไมวันนี้ต้องให้หมามามาส่งคะ
กลัว
<laughs> กลัว
คนที่เอาเด็กไป
อืม ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ แดดร้อนมาก วันนี้จะสามสิบหกองศา
มามาที่อิบาระกิแบบไหนวันนี้ยอนจูだね。
เหรอคะ วันนี้มีชมรมวิ่งนะคะ ต้องไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า อ่ะมีขยะแต่เมื่อวานนี้มี อ่า ไม่ใช่อีเมลเนาะ มีคนขู่จะลักพาตัวเด็กอนุบาลกับเด็กประถมที่เป็นผู้หญิง เขาก็เลยประกาศให้
กลัว
<laughs> ระวังนะคะ วันนี้ก็เลยเดินมาส่งมิลิน เมื่อวานชมรมก็ไม่มีนะ บุกัตสึไม่มีนะเมื่อวาน
แต่ว่าลืมไปเลย
เออ
มามาไม่ได้ดู
<laughs> มามาไม่ได้ดูอีเมลเด็กก็ไปตามปกติ แต่ว่าก็มีเด็กไปเยอะนะ
ไปเยอะแต่ว่าจริงๆไม่มีเซนเซก็บอกว่าไม่อยู่อ่ะ
อืม <laughs> พี่ก็ไปรีบเดิน ก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้ออีกไม่ใช่หรอ
ไม่เปลี่ยนใส่แล้ว
ไม่ก็ต้องเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องก่อน แล้วก็ลงมาใหม่ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้กี่โมง
เจ็ดโมงสิบห้าแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเมื่อคืน พี่มิโซะตกเตียงค่ะ ไม่รู้แขนแบบกระดูกร้าวหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่มันคงไม่ใช่หัก เพราะมันไม่ได้ทิ่มอะไรออกมานะคะ แต่ว่าเจ็บมากแล้วก็ขยับแขนไม่ได้ แต่ก็ไปหาหมอไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเขาต้องรอตอนเช้านะ แบบถ้ามันไม่ได้สาหัสอ่ะ เขาก็ไม่ให้ไปหาหมอนะคะ หมายถึงว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับเคสนะ พี่มิโซะก็เลยไม่ได้เดินมาเป็นเพื่อนกับมิลินก็เลย วันนี้มามาก็เลยต้องเดินมาด้วย
นี่คือไปโรงเรียนไม่ได้
เมื่อคืนไปไม่ได้ไง
เอามาทำไมอยากไปมากเลย
ก็มันเจ็บมาก มิโซะร้องไห้ ปกติมิโซะไม่ร้องไห้ เมื่อคืนร้องไห้ใหญ่เลย ตกเสียงดังมากมามานั่งอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงแบบตกใจเลยอะ
แล้วก็มามาไปข้างบน
ฮะ
มามาไปข้างบน
อืม
ไม่ยินไม่รู้เลยนะ
ก็ไม่ได้หลับไงล่ะ พี่มิโซะบอกว่ารีโมทมันรีโมทแอร์มันตก ก็เลยแบบว่าจะเก็บ แต่ไม่รู้เก็บท่าไหนแหละ ก็คงมีท่าพิสดารอยู่บ้างอ่ะ ก็เลยตกลงมาเลย เอาแขนลง เดี๋ยววันนี้ต้องพาไปหาหมอนะคะ จะเฝือกไม่เฝือกก็ไม่รู้เนี่ยไม่ได้วันนี้หนูมีของแค่นี้เองเหรอ วันนี้หนูมีของแค่นี้เองเหรอ ปสี่เริ่มเข้าชมชมรมนะคะ มิลินก็เลือกชมรมวิ่งเหมือนกัน ต้องมาวิ่งตอน เจ็ดโมงยี่สิบ กระเป๋าขึ้นไปเก็บข้างบนก่อน แล้วก็เปลี่ยนเสื้ออะไรลงมาวิ่งมามาส่งตรงนี้นะ
นั่นดิ
เอาลูกคะ เดินไปถึงตรงนี้ก็ประตูโรงเรียนแล้วค่ะลูก <laughs> ไม่ต้องส่งนะ เขามาคนเดียวกันหมดเลยนะ เขามาเองกันหมดเลย ให้บ๊ายบาย 楽しんできてね。
ไปกลับบ้านกัน ร้อนมากเนี่ยเดินมานี่คือเสื้อเปียกแล้วนะคะตอนนี้ หน้าร้อนเริ่มเร็วมากปีนี้ที่ญี่ปุ่น ทรมาน อ่าจะพูดว่าอะไร อ๋อ เด็กที่มาเวลานี้อ่ะก็คือเด็กที่เข้าชมรมเช้า อย่างเดียวนะคะ เด็กอื่นๆที่มาเรียนก็คือ ตึกจะเปิดประมาณ แปดโมงห้านาที ก็ไม่ให้มาก่อนอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูแลนะคะ โรงเรียนญี่ปุ่นมันไม่มีภารโรงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ เด็กก็ต้องมาพอดีพอดี กับเวลาที่ตึกเปิดอ่ะ ส่วนเด็กที่จำเป็นต้องมาเช้าแบบ พ่อแม่ต้องทำงานทั้งคู่อะไรประมาณนี้เขาก็จะมี เอ่อเป็นแบบ ที่ฝากรายเดือนนะคะ ฝากได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม แต่ต้องจ่ายรายเดือน แต่ค่าฝากนี่ก็แล้วแต่รายได้ของผู้ปกครอง เขาคำนวณจากค่าฝาก ส่วนพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวคือ มาม่ามีเพื่อนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาก็เอาลูกเข้ากับคูโดคือห้องฝากอันนี้นะ ไม่ต้องเสียเงินเลย อำเภอช่วย support ในจุดนี้นะคะ แดดร้อนแรงมาก แสบแต่เช้าเลยอ่ะ วันนี้จะประมาณสามสิบหกองศาค่ะ ญี่ปุ่นถ้าแตะสามสิบนี่ก็คือแบบ ทรมานแล้วนะ เออพูดทุกปีเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครเคยมาญี่ปุ่นหน้าร้อนจะแบบรู้อะ ว่ามันแบบ ทรมานกว่าหน้าร้อนเมืองไทยอะ อ๋อมาลืม ลืมลงแอปนะคะว่าพี่มิโซะจะหยุดวันนี้ เมื่อก่อนเขาให้เขียนใน สมุด จดการบ้านเนาะ สมุดติดต่อกับผู้ปกครองอะ ว่าจะหยุดแล้วก็แบบว่าให้ ถ้าใครมีพี่น้องก็ให้พี่น้องถือไปหรือว่า ให้เพื่อนที่อยู่บ้านใกล้ๆถือไปโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้เขาให้ลงเป็นแอปแล้วนะคะ ให้ ให้ลาในแอปมา ยังไม่ได้ลงให้พี่มิโซะเลย วันนี้วันทิ้งขยะรีไซเคิล แดดสิคะทุกคน ไหวปะ ใส่แมสนี่คือจะเป็นลมนะ นี่เพิ่งจะปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ปกติยังเป็นหน้าฝนนะ ตายตาย กรกฎาสิงหา สภาพจะเป็นยังไง เนี่ยดู อาจิไส้ยังไม่ อาจิไส้ยังบานอยู่เลยอะ ร้อนขนาดนี้ละ อากาศแปรปรวนมากปีนี้ รดน้ำต้นไม้กันค่ะ สงสารน้องๆมาก แดดร้อนสุดๆ นี่นี่นี่เราทำรั้วใหม่เสร็จแล้วนะ เห็นเปล่า มะเขือเทศแดงแล้ว ผักชียืนแห้งนี่คือจะเก็บเม็ดนะคะ หลังจากที่รื้อค้างแตงกวาอะไรพวกนี้ให้ช่างนะ เราก็ทำใหม่แล้วค่ะ แต่ไม่ใส่เน็ตแล้ว เน็ตมันแบบรื้อยากก็เลยตัดมันกระจุยกระจายไปแล้วนะคะ มาม่าก็เลยเอาเป็นไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาแทน บานชื่นก็ออกดอกแล้วนะ นี่มะเขือนะคะ โตแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีดอก อ้าว มี มี มีดอก มะเขือต้นนี้มีดอกแล้ว ต้องพยายามฉีดน้ำให้ลงรู แต่ว่าตอนเย็น แต่ว่าตอนเย็นหม่าม้าก็เปิดผ้าแล้วรดน้ำเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตอนเช้าก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้ สรุปมะกรูดตาย ไม่รู้ปุ๋ยเยอะเกินหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยต้นเนี้ยนะคะ เลยตัดออกเดี๋ยวรอให้เขาแตกใหม่ รู้สึกจะแบบปลูกมะกรูดไม่ขึ้นอ่ะ กี่ปีกี่ปีก็ไม่ work เลย เหลือมะนาวที่ยังดูโอเคอยู่ อันนั้นตะไคร้ นี่ตำลึงกับชะอม ส่วนตะกร้ารกๆนี่คือตะกร้าปุ๋ยหมักนะคะ ทดลอง ซึ่งรอดไม่รอดก็ไม่รู้แต่เกะกะมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงกับมันดี <laughs> มันไม่มีที่ดิน มันไม่มีพื้นดินให้ฝังแล้วด้วยอะ เมื่อก่อนมันอยู่ข้างในตรงนั้นไง ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาแบบเทปูนแล้วไง ก็เลย จะยังไงดี มะเขือเทศแดงแล้วนะคะ มะเขือเทศลูกใหญ่นี่ ใหญ่มากอะ แดงแล้ว แล้วก็ ข้างในก็แดงเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มี อันนั้นเป็นแบบสีชมพูลูกเล็ก แต่ก็แดงอะไม่เห็นชมพูเลย บานชื่น บานชื่นบานแบบดอกจิ๋วมาก บานแบบจิ๋วมาก บานชื่น นี่ Distant Drum ออกรอบสอง ยังอยู่ในกระถางนะคะ ใบเหลืองๆนี่ต้องเด็ดออก กุหลาบนะคะ รอบสามแล้วกุหลาบในรอบสาม อันนี้ตำลึงนะคะ เริ่มเลื้อยละ ถั่วฝักยาวก็โตแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าให้เด็ดยอดนะคะ มันจะได้แตกออกดอกอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจัดการ พริกนี่ก็เด็ดยอดไปแล้ว มันจะได้เป็นพุ่ม แต่ปีที่แล้วเด็ดยอดก็สูงนะพริกเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน นี่มะเขือทั้งหลายค่ะ มะเขือออก มะเขือออกดอกแล้ว แตงกวาล็อตนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ อีกสักสองวันน่าจะเก็บได้ แต่เก็บกินไปได้เยอะแล้วล่ะค่ะ เป็นสิบลูกละ นี่เราทำรั้วเสร็จแล้วนะคะ รั้วที่บอกว่าจะทำ เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อสองวันที่แล้วนะ หน้าตาประมาณนี้ พร้อมทั้ง ผักที่เริ่มโตจนเหมือนจะรก ตรงนี้เป็นมุมผัก นี่เราก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นดินนะข้างล่าง ก็เทปูนยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นไม้ ซึ่งมันเริ่มผุแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอันนี้ เขาเรียกอะไรนี่ ตั่งเหรอ <laughs> ตั่งก็เหมือนภาษาจะโบราณ อืม ลูกใหญ่ไหม อื มะเขือเทศสีชมพู ซึ่งไม่ชมพูเท่าไหร่นะคะ ก็คือแดงแหละ ข้างไหนครับแขน เจ็บแขนข้างไหนครับ กิ้งตกลงมาเหรอ
อืม มันจะกิน
เหมือนจะดีขึ้นกว่าเมื่อคืนนี้ ใช่ไหมดีขึ้นไหม
แต่ว่า เดี๋ยวว่าเมาคืนดื่มยาไง
อือฮึ เมื่อคืนป๊าป๊าให้กินยาแก้ปวดไป นี่แหละญี่ปุ่น จะเจ็บจะป่วย จะตายต้องรอเวลาราชการก่อนนะคะ รอเวลาโรงพยาบาลเปิด ทะเลอะทะล่าไปก็ไม่ได้ อืม
น่าจะชน
หาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายไป สามร้อย เยนนะ ราคาเด็ก หนึ่งร้อย บาทค่ะ ค่าหมอส่วนค่ายาฟรีนะคะ ไม่เสียค่ายา เด็กก็คือถ้าเป็นของอำเภอนะ มันแล้วแต่อำเภอเนาะ แต่อำเภอที่เราอยู่ก็คือ สามร้อย เยนนะคะ ราคาเดียวจริงๆขึ้นมาแล้วนะ ปีที่แล้ว จำได้ว่าแบบ สองร้อย เยนมานานมากอะ หกสิบ บาท มาปีเนี้ยเพิ่งจะขึ้นเป็น สามร้อย เยนนะคะ หนึ่งร้อย บาท ก็คือทุกหมอเลยนะ หมอฟัน หมอตา หมออะไรก็ตามนะคะ เด็กจะจ่าย สามร้อย เยน หนึ่งร้อย บาท ก็ไม่มีกระดูกหงกระดูกหัก ไม่มีร้าว ไม่มี ซน ไม่มีอะไรนะคะ ไปเอ็กซเรย์มาแล้ว ก็คือ อ่า แค่งดเล่นกีฬาสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ให้แผ่นยาแปะๆมา ห้าหกแผ่นแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวพี่มิโซะก็จะไปโรงเรียนละ เด็กญี่ปุ่นก็คือเป็นอะไรมากกับโรงเรียนเขาไม่รู้แบบ <laughs> ไม่อยากจะหยุด หรือว่าอยู่บ้านแบบเบื่อแม่บ่นก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยยอมหยุดเรียนกันนะคะ ตอนนี้สิบโมงเช้านะคะ หาหมอเสร็จเรียบร้อย กระดูกไม่ได้หักไม่ได้ร้าวอะไรนะ แค่แบบว่าให้แปะแปะอะไรไว้ แปะแปะแผ่นยาไว้ แล้วก็อย่าเพิ่งเล่นกีฬาดีกว่า พี่มิโซะก็เลยจะไปโรงเรียนละ ป๊าป๊าก็บอกว่าไม่มี ไม่มีอะไรแตกหักก็ไปโรงเรียนซะ ร้อนมาก ชีวิตแม่วันนี้ เดินเกรียมไปกลับโรงเรียนสี่รอบวนไป วันนี้จริงๆมีว่ายน้ำที่โรงเรียนก็ เดี๋ยวต้องไปบอกครูว่าจะไม่ทำ ถุงที่ห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่นี่คือ lunch bag นะคะ อุปกรณ์การกินข้าวกลางวัน มีผ้ารองถาด กับผ้าเช็ดปาก เมื่อก่อนมีแก้วน้ำกับแปรงสีฟัน แต่ว่า ตั้งแต่โควิดก็ ไม่ให้แปรงแล้ว ถ้ามาโรงเรียนสายต้องเข้าไปบอกครูนะคะ ต้องเข้าไปส่งถึงข้างใน
体育館空いてるからいいんじゃない？
หืม อันนี้นี่เจกังไหม
そう、だから次休み。
อ๋อสกิโอยาซึมิเหรอ
うん。
ส่งพี่มิโซะเสร็จแล้วนะคะ คุยกับครูอยู่นิดนึง สิบโมงครึ่งแล้วตอนนี้ เดินกลับบ้านอีกรอบ <laughs> เกรียม พูดได้คำเดียวว่าเกรียมวันนี้ ร้อนมาก ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย จนมาถึงตอนนี้เนี่ย หิวมาก กลับบ้านหาอะไรกินกันอาหารเช้าเกือบๆจะเที่ยงวันนี้นะคะ ข้าวเหนียวหมูยอนะ คิดอะไรไม่ออกแล้วจุดนี้หิวมาก ข้าวเหนียวมีหุงเอาไว้แล้วนะ ใส่ฟรีซเอาไว้นะคะ แล้วก็หมูยอซื้อจากร้านเวียดนามเอาใส่ air fryer นะ ส่วนแตงกวานี่ก็ของจากในสวนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่เก็บเมื่อกี้นี้ อ้อ ผักชีฝรั่งในน้ำจิ้มแจ่วนี้ก็ของในสวนนะ แต่ว่ามีอยู่ไม่กี่ใบนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ส่วนน้ำจิ้มแจ่วก็ซื้อในขวดมานะคะ อร่อยเลยแหละ รู้สึกจะของเด็กสมบูรณ์หรือยังไงเนี่ย ซื้อจากคาวดี้นะคะ โอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ คลิปวันนี้มาแบบชีวิตช่วงเช้านะ ไม่มีอะไรเรื่อยๆเปื่อยๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ